โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับ เซียนจุ้ยอีกแล้ว นะครับนู่นครับเซียนโก้ วันนี้มา แกะไทยครับพี่น้อง เหนื่อยมากครับ เพิ่งทำงานเสร็จฮะ เห็นไหมครับเมื่อกี้ เซียนโก้ทักทายฮะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ ไม่มีแดดนะครับ นะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารู้สึกเหนื่อยมากเลยนะครับ อุ้ย โอ้ ตั๊กแตนครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอเดินไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับตอนนี้ นะครับ นี่ก็เพิ่งได้มาครับ ตัดหญ้ามาครับผมวันนี้ผมจะไป ใช้ เดี๋ยวขอเอาหมวกกันครับ บุญบุญบุญ ตอนนี้ผมก็ ขอปิดตาไว้ก่อนนะครับ บุญ เดี๋ยวผมขอ ตีอย่างนี้นะครับตีมิมตีผึ้งเขาตีกันอย่างนี้นะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ โอเค นี่ครับ รังสวยๆฮะ รังสวยๆแต่ว่า รังนี้เหมือนจะ รังสร้างใหม่นะครับดู ดูแม่มันครับ แต่อาจจะกล้องไม่โฟกัสสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแม่เต็มเลย โอเค ผมขอเก็บอุปกรณ์แล้วก็กลับไปที่รถก่อนนะครับ โอเค ผมเดินมาได้สักพักละนี่นะครับ ห่างจากรังมันแล้วนะครับตอนนี้ ห่างจากไม้ที่เราไป ตัดมานะครับ นี่ก็คือ รังมิมนะครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับโฟกัสก่อนนะ อ๋อทำไมไม่โฟกัสวะ นี่นะครับ อาจจะไม่โฟกัสนะครับทุกคน เพราะว่า กล้องไม่ค่อยดีนะครับ ราคาไม่ค่อยแพงนะครับ เดี๋ยวครับ บรรยากาศ ไร่นาครับแถวบ้าน บรรยากาศอีสานบ้านเราครับ นี่นะครับเราได้มา สองลังนะครับไม่ใหญ่มากแต่ว่า น้ำหวานนี่รับประกันหวานแน่นอนครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินโชว์กันนะครับนะครับเราจะมากินกันนะครับ เราจะมากินน้ำมิมกันนะครับ
โอ้ยมันจะออกมานำบ่
นี่นะครับ เราได้ น้ำมิมมาแล้ว
มึงไม่ได้เอาลงจะอันอยู่วันนี้
ยัง ค่อยถ่ายเก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ลง แบบเอาไว้ลงต่อๆกันใกล้ๆกันใกล้ๆมือกันเอา มันมีมันคลิปเดียวแล้วมันลงพอกระเทิน นะครับเราจะลงไป ฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ เดี๋ยวผมเอารองเท้ากัน วาสนา คือทรงสิได้กินแต่น้ำมิมนี่แหละพี่น้อง โอเคนะครับตอนนี้ ผมจะมาเอารังที่สาม นะครับ อันนี้คือรังที่พี่ผมเอามานะครับนะครับ พี่ผมตัดอ่าเซียนโก้เขาตัดหญ้าอยู่ตรงนั้นนะครับ และนี่ก็คือรังที่ผมเอามานะครับ แล้วผมกำลังจะไปเอารังที่ว่า มันใหญ่มากๆเลยครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะกล้าเอาหรือเปล่า นะฮะ แต่ว่ามันใหญ่มากเลยนะ ผมกลัวแม่มันดุมาก นะครับ นี่ก็คือชีวิตวิถีชีวิตบ้านเฮาได้ครับพี่น้อง มันบ่ค่อย เป็นตาอยู่ปานใดแต่ว่ามันก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้พี่น้องมันบ่ค่อยมีคน บ่ค่อยมีคนออกคนเข้า นะครับ ส่วนมากก็สิมีแต่ คนที่ว่ามาเฮ็ดไร่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอ อิหยังว่างกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเอาอีกข้างหนึ่งครับพี่น้อง มันก็จังจะได้หลายเนาะเดี๋ยวมันกินไปอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวมันจะกินไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปเอา เฮ้ยอะไรวะ เช นะครับมันก็ จะอยู่ใต้น้ำอันนี้ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันรังใหญ่มากแต่ว่าผมไม่รู้ว่าแม่มันจะดุหรือเปล่านะครับ นะ ขออนุญาตเดินไปอีกนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนมันอยู่ต้นไผ่นะครับ ครั้งนี้ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมจะไปยังไงนะ อ่าฮะ โอเค รกมากเลยนะครับ โอเค เรามาในป่าอย่างนี้เราต้อง ตรวจสอบ ความปลอดภัยดีๆนะครับ ตรวจสอบป่าดีๆ มันจะเป็นรังดำๆอยู่ครับทุกคน ผมจะลอง น่าจะเป็นมิมนั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ เดี๋ยวผมขอ ตัดก่อนนะครับโอเค ลำไหนวะโอเคลำนี้แหละผม ถูกละ นะครับ โห แม่มันเต็มอีกแล้วนะครับ ผมต้องไปหลบอยู่ไกลนะครับ นะครับค่อยๆดึง ออกมานะครับ เพราะว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะ ตัด ต้องตัดให้มันขาดนะครับ โอ้ ร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดแต่งไม้ให้มันเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนไปตัดรังเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีนะ เดี๋ยวตอนมาตัดรังเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีนะครับ นี่ครับรังลงมาแล้ว ตอนนี้ต้องเคลียร์ไม้ให้เพื่อนโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ โอเค นี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้รังมาแล้วนะครับน้ำหวานมาแล้วนะครับตอนนี้น้ำหวานเต็มๆเลยนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับดูเทียบกับมือนะครับเกือบเท่ามือเลยนะครับใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับนี่ เดี๋ยวขอ ตัดใบตอง นะครับ ก็จะเอา ใส่ ตัว มิ้มไปนะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยว ผมขอไปไว้ตรงที่ที่เราวางมิ้มสองรังนั้นไว้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ โอ้โหนี่เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้ก็ผมได้มาแล้วนะครับรังนี้รังน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับที่ผมตัดมานะ ตัดมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ก็ แม่มันเต็มเลยครับแม่บินตอมเต็มเลยนะ นี่นะครับ นี่ครับ โอเค นี่ก็คือ ลูกมอนนะครับ นี่ครับ นี่เก็บนะครับ นี่เก็บเต็มเลย นะครับมีเก็บเต็มเลย นี่ครับ สามารถกินได้นะ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวถูกใจจริงๆ ครับ
กับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ